สวัสดีทุกคนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ย พามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้น ตรงบ้านครูนี่แหละ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยค่ะ Morning ธรรมะจักรวาลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูอยากให้เรานะคะมา ขอบคุณอดีตของเราเนาะที่มันเกิดขึ้น ที่ตั้งแต่ ตอนที่เรายังไม่ได้เจอกันนะคะ ขอบคุณอดีตที่ ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์มากมายนะ ขอบคุณอดีตที่ทำให้เราเข้มแข็ง อดทนฟันฝ่า ขอบคุณอดีตที่เราอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในตอนนั้นหรือสำเร็จชั่วคราวนะคะ แต่มันก็ทำให้เราได้รู้ว่า ชัยชนะมันเป็นอย่างไรหรือความพ่ายแพ้มันเป็นเช่นไร และเราเองก็ไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเองเนาะ ขอบคุณตัวเองที่พัฒนาต่อนะ แล้วก็ทำแต่สิ่งดีงามตลอดเวลา ขอบคุณอดีตเนาะที่ส่งให้เรามาเจอกัน ได้เรียนรู้ ได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน ได้สร้างคุณงามความดีร่วมกันนะคะ ขอบคุณอดีตเนาะที่ฝึกฝนเรามาเป็นอย่างดีจนเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แบบก้าวกระโดดจนเราได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณอดีตที่ กำลังจะส่งเราไปสู่ปัจจุบันที่ยอดเยี่ยมและอนาคตที่ยิ่งใหญ่นะคะ ขอบคุณเงินทองมากมายการงานของเราด้วยนะคะที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าทั้งหมดที่เราเริ่มเก่งขึ้นนั้นมันมาจากประสบการณ์ในอดีตที่เราฝึกฝนมาอย่างดีนะคะขอบคุณอดีตของเราที่ถักทอทำให้เราพัฒนาการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณการงานของเราที่ส่งต่ออาชีพดีๆให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณการงานของเราที่สร้างคุณค่าดีงามมากมายให้กับโลกใบนี้ตลอดเวลา ขอบคุณการเงินของเราที่ผลิดอกออกผล ทั้งวันทั้งคืนทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ขอบคุณเงินของเรานะคะมากมายทุกสกุลที่ต่างไหลมาเทมา ร่วมกันกับเรานะเพื่อเสกสร้างเนรมิตดลบันดาลสิ่งมหัศจรรย์ให้กับโลกใบนี้มากมายมหาศาล ขอบคุณเงินทองมากมายที่ยินดีรับใช้เราตลอดเวลา ขอบคุณเงินทองมากมายของเราที่ยินดีเป็นทาสเราตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายนะคะของเราเอง ขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลที่มีมากมายเหลือเฟือจนเราสามารถคืนคุณแก่โลกใบนี้ ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาสร้างสิ่งมหัศจรรย์แม้เราได้จากไปจากโลกใบนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเงินของเราที่เป็นเงิน Happy Money เนาะที่ส่งความรุ่งเรืองเฟื่องฟูความเบิกบานให้กับผู้คนมากมายใครที่ได้รู้จักเราต่างสร้าง Happy Money นะเงินแห่งความสุขได้ยอดเยี่ยมทุกๆอย่างเลยนะขอบคุณการงานของเราที่ผลิตเม็ดเงินจำนวนมหาศาลมาให้กับเราแล้วก็ยังสร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คนมากมาย ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น เป็นโปรแกรมสั้นๆที่วันนี้ครูตั้งใจมาให้พวกเราทุกคนนะคะ มีความสุขไหม ครูมีความสุขที่ได้เจอเราทุกคนนะ วันนี้ไม่อารัมภบทแล้วไปเลย นั่งสมาธิกันลูก
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเดียวที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจที่ต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้จงจะยินดีในชีวิต ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราว ดี คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ อนุโมทนาบุญ ของเราลองตั้งเป้าที่จะทำความดีดู ลองขยับเป้าในการทำบุญดูนะคะ เวลาแบ่งเงินในทุกๆวันซิกจานะคะ แบ่งเงินในส่วนของการ ทำบุญทุกรูปแบบให้มันมากขึ้นดูนะคะ เมื่อคุณกล้าใช้เงินแห่งความเหลือเฟือในการทำบุญเราลองจินตนาการเรานะลูกนะว่า ถ้าวันนี้เรากล้าทำบุญครั้งละหมื่น พอครั้งละหมื่นเราทำได้เราตั้งเป้าว่าเราจะทำบุญครั้งละแสน และพอเราได้ครั้งละแสนเราตั้งเป้าว่าเราจะทำบุญครั้งละล้าน นั่นหมายความว่าจักรวาลนะคะ คุณลองคิดถ้าคุณเป็นจักรวาลอะ ระหว่าง อยากได้เงินแสน กับข้าพเจ้าอยากมีเงินล้านเพื่อจะเอาไปทำบุญ ต่างกันนะคะ ถ้าคุณกล้าคิดว่าคุณทำบุญล้านหนึ่งคุณคิดว่าคุณจะมีเหลือเฟือไหมคะหรือคุณคิดว่าคุณจะทำหมดตัว เขาเรียกว่าไปหนึ่ง เอาปะแล้วมันก็ได้ทำจริงๆนะคะแล้วมีความสุขมากแค่เราเอ่ยปากอะค่ะ ลูกๆของเราทุกคนก็พร้อมที่จะทำบุญคือเรารู้สึกเราได้ส่งต่อ การทำ จากการเก็บเงินที่เอาไว้ทำบุญจริงๆวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไปไม่เหนือจำนวนเงินก็เหมือนอย่างที่บอก เรา มองเราอยู่บนฟ้าคำอธิษฐานผู้คนมากมายช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยจริงไหม ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยอันนั้นคือเราบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูมีเงิน พระองค์ พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ใคร คิดเอานะคะแต่ต้องไม่ทำบุญที่เราลำบากนะคะเราต้องอธิษฐานจิตนะและเราก็ทำด้วยใจแห่งความสุข ใช้อารมณ์เทพนะคะมีคลิปอารมณ์เทพไปลองดูนะใช้อารมณ์เทพนะคะในการดำเนินชีวิตนะเราก็จะสำเร็จง่ายๆสบายๆหากเราใช้อารมณ์มารโอกาสสำเร็จยากมากลองตั้งเป้าทำบุญเป็นลำดับหนึ่งดู ทำบุญในที่นี้ทั้งมีเงินและไม่มีเงินจำนวนเงินระวางเป้าไว้ด้วยนะคะส่วนจำนวนหัวใจที่เราต้องทำความดีทุกวันอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะคะนั่งทุกชั่วโมงชั่วโมงละ2นาที5นาทีก็ยังดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณตั้งจิตตั้งใจแล้วที่จะ control ตัวเองก่อนวันตายเนาะดังนั้นเลือกได้ชีวิตเป็นของเราขออวยพรให้พวกเราโชคดีเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวัสดีค่ะ